สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้ อากาศเย็นมากๆ เรามา มาถอนหญ้ากันนะคะเพื่อนๆ ถอนหญ้าถั่วพุ่มค่ะ นี่ค่ะถั่ว ถั่วพุ่มนี่นะคะ อากาศเย็นมากแล้ว อุ้ยจะหกโมงแล้วมั้ง แต่มันอยู่ในสวนในบ้านน่ะ สวนที่บ้าน หลังบ้านอย่างเงี้ย จะกลับตอนไหนก็ได้ จะเข้าบ้านตอนไหนก็ได้ค่ะ ก็จะถอนหญ้า ฝนมันตกเมื่อเช้า เย็นนี้อากาศเย็น เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ ก็มาถอนหญ้าถั่วพุ่มนี้ นี่คือถั่วพุ่มค่ะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยมันเลย เดี๋ยวถอนหญ้าเสร็จก็จะใส่ปุ๋ยมันแล้ว หญ้าก็รกมากๆ เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้พ่นยาอะไรเงี้ยค่ะ จะต้องถอน ถอนทั้งสวนนี่เลยค่ะ พอถอนไปข้างหน้าข้างหลังก็จะขึ้นเต็มอีก ถอนแล้วก็ถอนอีกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ มีทั้งหญ้ามีทั้ง ถอนไปได้เยอะแล้ว ทำเองปลูกเอง ถอนหญ้าเอง แล้วก็ แต่มีคนไปขายให้ แต่ตังเก็บเอง <laughs> อันนี้คือ ผักกาดเขียวปลีค่ะ เอามาหว่านไว้ว่าจะปลูก เดี๋ยวจะออกไปปลูกอีกแปลงหนึ่ง จะเอาไว้ดองค่ะ ทำทุกอย่างเนาะที่ได้ตังค์ ขอให้ได้ตังค์เถอะ ผักดองก็ทำเอง หน่อไม้ดองก็ทำเอง ทุกอย่างก็ทำเองค่ะ ไม่ต้องซื้อ แค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว แค่ขายผักขายอะไรอย่างเงี้ย ในสวนก็ทำทุกวัน ทำมานี่สามปีสี่ปีแล้วนะคะ ที่ทำสวนเนี่ย ยิ่งทำมันก็ยิ่งสนุกดี พอมันปลูกอะไรแล้วมันสวยงามเราเห็นแล้ว มันก็มีความสุขนะคะ มันก็สนุกดีด้วย รกมากๆตรงนั้น <laughs> มีแต่ผักทั้งนั้นแหละ แต่ก็ถอนหญ้าไม่ค่อยจะไหว ได้วันละนิดวันละหน่อย แดดร้อนก็ไม่มาทำนะคะ จะทำแต่เช้ากับเย็น เช้าก็จะเก็บผักไปขาย พอเย็นมาก็จะลงมาทำอย่างนี้แหละค่ะ ตอนกลางวันมันร้อน เราก็ต้องพักอยู่ในบ้าน ไม่ได้ทำทั้งวันนะคะ แต่ก็ได้ตังค์อยู่นะ ถึงไม่ทำทั้งวันเนี่ย ก็ยังได้นะคะ ยังดีกว่า ไปตากแดดตากลมรับจ้างรับจ้างเขานะคะ เหนื่อยเราไม่ได้พัก แต่นี่เราทำของเราเอง อยากจะพักตอนไหนก็ได้ โอ้ย หญ้าเยอะจัง เดี๋ยวก็จะถอนทิ้งถางทิ้งแล้วค่ะ ฟักแถวนี้มันนานแล้ว พอยอดมันก็เก็บไปขายหมดแล้ว มันเหลืองแล้วฝนตกมามันก็เหลือง เหมือนมันจะตายนะ เดี๋ยวต้องถางทิ้งแล้วก็เอาของมาลงใหม่ อากาศเหมือนกับหน้าหนาวเลย เหมือนช่วงหน้าหนาวเลย ปีนี้สงสัยจะหนาว คงจะหนาวเร็วๆเนาะ คิดว่าปีนี้ต้องหนาวเร็วแน่ๆเลยค่ะเนี่ยถอนเสร็จก็จะหยอดปุ๋ยแล้ว ฝนตกทั้งคืนแล้วก็ถึงตอนเช้าเลย ดูดินมันเปียก ก็ถอนอะไรก็ถอนหญ้ามันก็ง่ายขึ้นนะคะ แต่หญ้าไม่ค่อยจะตาย เวลาเราถอนแล้วก็เอาไปกองไว้ มันจะได้อยู่เป็นที่เป็นทางของมัน ถ้าเรี่ยราดมันก็จะไม่ตายเลยนะคะ รากมันติดหน่อยมันก็ติดแล้ว นี่ค่ะ อืม นั่น ถอนได้เยอะเหมือนกัน กาวติดแมลง เราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราก็จะเอากาวมาติดอย่างนี้แหละ วันนี้ก็ติดไปแล้วสิบแผ่น โอ้ยตั้งเยอะ มีแต่แมง เต็มเลย นะคะ ผักโขมนี่มีหนาม คิดว่าจะเอาทำพันธุ์สักหน่อย จะไหวไม่รู้ อันนี้มันจะเป็นถั่วอะไรนะ ถั่วปีนะ แล้วก็ ถั่วแปบด้วย แต่มีแต่แมงกิน ใบมันนะ แมงกินเกือบจะหมดเลย ต้องถอนออกให้หมด ถอนหญ้าเสร็จ เสร็จตรงนี้ก็ยังมีอีกตั้งเยอะนะคะ ที่ปลูกพริกนั่นก็มี หญ้าขึ้นเต็มหมดเลย บางทีก็จะเอาไม่ทันน่ะ ทำเองนี่ถอนเองทุกวันวันเช้าเย็นเช้าไม่ค่อยได้ถอน เพราะว่า เช้า ก็จะเก็บผักขายค่ะ เก็บผักมัดผัก พอดีก็เกือบเที่ยง เสร็จ เย็นๆก็ลงมาทำ มันก็มีความสุขดีนะคะ ทำสวนอย่างเนี้ย อยู่แต่บ้านไม่ต้องออกไปที่ไหน วันไหนเหงามากๆ ก็จะได้ออกไปเที่ยวไกลๆบ้าง เพราะว่ามาอยู่ที่นี่เพิ่งจะ ตรงนี้บ้านที่อยู่ตอนนี้เพิ่งจะย้ายมาอยู่ได้สองปี สองปีเข้าปีที่สองเลยยังไม่ไม่เต็มสองปียังไม่เต็มนะ ก็ไม่ค่อยรู้จักใคร ก็จะอยู่แต่ในสวน ผักมันก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นแร่ค่ะ แร่เหล็กน้ำพีนะคะ แร่จะเต็มเลยแถวนี้นะ ทั้งสวนนี่แหละค่ะ มีแต่แร่ทั้งนั้นเลย ถ้าเราเอา เหล็กดูดมาดูดมันก็จะได้เยอะเลยแร่ พอเราเอาออกแล้วก็ ปลูกอะไรก็งาม แต่ตอนมีแร่อยู่เนี้ยปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ เพราะดินมันเป็นแร่เหล็กน้ำพีไงคะ หญ้ารกมากๆ เพราะ เอาไม่ทัน ทางไหนก็เป็นที่จะถอนหมดเลยหญ้า มีแต่หญ้าเต็ม ผักกาดเขียวปลี เอาไว้ดอง มะระก็มีนะ อันนี้ก็ใบถั่วแปบกับมะระ เย็นๆอย่างนี้อยู่ในสวนบ้านก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะอยู่คนเดียว มันกว้างแล้วก็อยู่คนเดียวในบ้านในสวนเงี้ย เพราะมันเย็นแล้ว <laughs> ดูท้องฟ้าสิคะ นี่ค่ะมันจะมืดอยู่แล้วล่ะ นี่ค่ะ นกก็ กลับรังกันแล้วเนี่ย อืมไม่ทัน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ